If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมมีอยู่กับผมอีกแล้ว alien zone นะผมวันนี้ไม่ได้มาเติมนะผมถึงจะมีอีเวนต์ใหม่มาก็ตามนะผมก็เห็นแล้วล่ะ ตอนที่ stream เนาะก็เป็น ชุดเออแล้วก็เป็นปืนนี้อ่ะอันนี้ผมมีของฟรีอยู่แล้วผมสุ่มๆไปก่อน เพื่อมีโอกาสได้ทุกคน นี่คือของฟรีอะผมมีฟรีเก้าอันอะ สุ่มๆไปก่อนทุกคน ของฟรีอะไรก็ดีหมดเนี่ย <laughs> นะ ช่วงนี้ไม่มีตังค์เติมเกมนะผมเลยไม่ค่อยได้เติมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิว เอ่อ เอ เอ็น นะครับผมของผมเลยอันนั้นอะ ที่ผมได้มานะครับ โอเค โอ้โหทำไมดวงเป็นงี้วะเนี่ย คูณสามก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย เช็ดแค่ โอเคหมดแล้วทุกคน เออคูณสาม โอเคทุกคนมา เอ่อมาดูเรื่องของตัวปืนกันเลยนะครับผมเป็นแนวฮาโลวีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็ damage อยู่ที่สามสิบสองนะครับผม เอ่ออัตรายิงอยู่ที่หกสิบแม่นยำหกสิบนะครับผมแล้วก็ควบคุมสี่สิบ ทะลุสามสิบสองเคลื่อนไหวหกสิบห้านะครับผมอัพเก้าสิบห้าแล้วเช่นกันนะครับอืมอัพใส่แดงด้วย นะครับโอเค ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันเลยทุกคนว่าปืนมันดีสักแค่ไหนมา <coughs> เราเลือกเป็นด่านอ่ะไม่เอาเราลงแรงดีกว่าทุกคน หลายคนชอบหาผมแบบยิงกระบอกยิงอะไรงั้น ลงแรงโชว์ไปเลยโชว์ตึงไปทีนึงทุกคน ไม่รู้จะตึงจริงหรือเปล่านะ แล้วก็ผมไม่ได้เล่นแรงเลยอะผมที่ผมมาเล่นเกมนี้คือมาลงแรงโดยเฉพาะเลยนะตอน stream อ่ะก็คือสังเกตเลยถ้าผมจบ stream ไปแล้วผมไม่ได้ stream ใหม่อะไรเงี้ยผมไม่เข้าเกมเลยนะ นี่คือเพิ่งจะมาเข้านะ โอเคโอ้โหอัตราชนะสี่สิบสี่อะไรวะเนี่ยอย่างเน่าเลยเฮ้ย ทำไมผมเน่าขนาดนี้วะทุกคน มาขอพวกเขาหิมะหน่อยเถอะ เย็ดแค่โดนดากอนนิเวิลด์ มาทุกคน ปืนเนี้ยมันเป็น เอ เค เนาะก็น่าจะยิงหัวนัดเดียวตายแหละ อืม ตีนู้นตีมาเลเลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิ มาเลสองกัมพูชาสามกดสุ่มกันมาแต่ตีผมนี่ ประเทศไม่ซ้ำกันเลยนะ สุดจัดวะเกมยังไม่เริ่มนะผมอันนี้เป็นช่วง pre-game ไม่ใช่ ยังไม่ต้องรีบเดินอ่ะเกมเริ่มจริงแล้วครับ อันนี้เป็นมีดมีดในเอ่อ Angel Pass นะครับผม ปึ๊บอ่า มันจะเป็นการแทงแบบเนี้ย สวยๆเลยทุกคน เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยเก่งเกิน ผมยิงไม่โดนด้วย อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เอ็ม สี่ มด X ป่ะ โอเค ยังไงดี โอ้แสดงว่าทีมนู้นอยู่ A กันหมดเลยนะเพื่อนเราเข้า B แบบเข้า B ง่ายๆเลยอะ เนี่ยเพื่อนเดินอ้อม B ให้ขนาดนี้ไม่เข้ามา ไอ้คนมีระเบิดอะ น่า เอามันรออะไรวะ นี่จะเป็นผมผมเข้าเข้า B ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมายันนี่แล้วอะคือ B ต้องโล่งอะ ไอสัตว์มีระเบิดไม่วาง ฮัลโหลไอสัตว์ยังไงเนี่ย เยสเน้นยิงว่ะ ว่าแพ้ดูทรงเน้นยิงอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วยืนยิงอย่างงี้ด้วยทะลุกล่องนะดูทรง จะยิงทะลุกล่องนะ เชื่อผมไหมอะ ดูสุ่มกล่องมาเลยอะ นั่นไงยิงทะลุจริงด้วย โอ้เต้นตรงกล่องก็อย่างเงี้ยเลยทุกคน เขารู้แล้วมึงแอบอยู่ตรงเนี้ย สุ่มเต็มกล่องเลยเฮ้ย เนี่ยมึงเต้นตรงเหลี่ยมเนี้ยได้เนี่ยทุกคนเป็นผมจะเต้นเหลี่ยมนี้นะเนี่ย มันจะสุ่มกล่องไม่โดนผมโอ้ พลาดแล้วเอง อืม โอเคตาแรกผมแจกหน่อยทุกคน ขอโทษด้วยผมยิงโดนยิงหัวเลยอะนัดเดียวเลย ไม่ทันได้สวนเลยอะยิงได้สองนัดสองนัดเอง อืม โอเค เป็นงานวางบีวะเฮ้ย กูโดนถ่านไหมล่ะเนี่ย <laughs> ดูทรงจะโดนถ่านนะเนี่ยเต้นอย่างเงี้ยอ้าว เอาดิยิงดิเอามันมาแล้วนะ เออโอ้โหกว่าจะไอ้นี่ได้เย้เต้นโชว์ด้วย <laughs> นี่ผมเป็นผมนี่ผมยิงระยะไกลไปเลยนะ ไม่เสียเวลา ได้ก็ได้มันต้องได้อยู่แล้วทุกคนเราต้องคอมโบเดียวให้จอด ต้องมั่นใจอะ เดินออกไปก่อนทีนึงอึ๊บอึ๊บเดินเข้ามาโอเค ตามสเต็ปเอาเฮ้ยแล้วท่าเต้นผมไม่เป็น <laughs> ท่าเต้นอันแรกอะ ยังไงดีเพื่อนยังไงดีเพื่อนเพื่อนทำมันแล้วอะ เพื่อนเข้าแล้วอะ กูไม่เข้าตามกูก็ผิดอีก อืมไอสัตว์ยิงไม่โดนเลยยิงลมคมกริบไง ของจริงนะทุกคน ยิงลมคมจังเลย ผมเป็นอะไรวะทำไมทัดผมหล่อนนะทัดผมฝืดมากอะทุกคนสังเกตดิ เฮ้ย เป็นเล่นนะ ทีมกูแบกกูนะกูไม่ได้แบกทีมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อะไรวะ อือ ทีมนู้นไม่ค่อยมีคนเก่งนะมีเก่งคนเดียวตัวตัวที่ผมยิงอะคนนั้นน่าจะเก่งมากเลยไอ เสื้อชมพูอะ เห็นยิงผมโดนหลายรอบแล้วเนี่ย เชิงดีนะทุกคนดูทรงน่าจะแบบ Diamond ไม่ก็ Challenger เก่าอะดูออกเลยอะ โอ้โหไอสัตว์กลางเข้าเยอะซะด้วย ดวงเสือกดีอีกไอ้เหี้ยแม่งเข้ากลางกันมาเต็มเลย เพื่อนเสือกตายกลางด้วยนะ หมดดิหมดทีมนี่เหลือสองคน เอาดิ
អើយគេនោះអីគេដឹងអង
ความหวังของหมู่บ้านแล้วมึงอะ
អេធំមិនតងទេ
ตัวตัวบันนี่
ធំមកវិញ។
มาทุกคนจะมาหาผม ลงมาก็แตกเลยเธอลงมาทำไม สองต่อสองนะทุกคนมา เกมสูสีเยอะมาดิ เออเถอะ เองมันยังเด็กน้อยไปวะ เนี่ยเต้นตรงเนี้ยรอเพื่อนถ้าเพื่อนถ้ามันมาตรงนั้นคือมันจะยิงเพื่อนเราก่อนนะเราจะรู้ เต้นตรงเนี้ยเหลี่ยมดี นี่เหลี่ยมเราดี นั่นไอ้เหี้ยโดนหลังกูว่าแล้วผมก็ลังระแวงหลังอยู่ โอ้ เหลี่ยมผมไม่ดีพอวะ <laughs> โอ้กูว่ากูเหลี่ยมเลยนะไอ้สัส ไม่รู้อีกคนมันอยู่ไหนแล้วเพื่อนเราโดนยิงกันด้วยนะอืม ยังไงอะ ไม่เอาไปตายกลางอีกรอบนะไม่เอา <laughs> ตายกลางกันยับเลยตาตะเกีย โดนกลางเก็บหมด โดดลงทำไมกันวะ น่าจะแบบเป็นผู้เล่นใหม่เขาไม่ค่อยรู้กันหรอกมั้ง ถ้าเป็นแบบพวก Challenger ส่วนใหญ่เขาไม่โดดลงกันเลยนะ นานๆทีจะเห็นแบบ มันมันมันจะเห็นโดดลงแบบนานๆทีทุกคนแต่ส่วนใหญ่คือไม่โดดเลยเพราะว่ารอรอแบบ ถ้าเป็นฝั่งตำรวจคือรอมาชาร์จอย่างเดียว วางระเบิดดีเพื่อน นี่ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า โอ้แล้ววางตรงนู้นแล้วผมจะเห็นไหมนะถ้าวางตรงกลางเนี่ยผมเห็นตลอดเลยนะ ใครมากู้วางนู้นโคตรนั่งกู้ได้เลยอะผมไม่เห็นอะ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ว่าวางตรงนี้ก็แล้วไปทุกคน แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมันกู้คือมันนั่งกู้คือผมไม่เห็นตัวนะถ้าวางตรงนี้โล่งๆอ่ะผมเห็นตัวเนี่ยผมดักตรงนี้ได้ตลอดเลย มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเข้าเข้าไปกู้หนึ่งคน ไอ้เหี้ยมันเนียนจัดไอ้สัตว์มันกู้หนึ่งคนทุกคน ไอ้เวน บอกให้วางที่โล่งๆอ่ะคือดีสุดเลยทุกคนตรงนั้นอ่ะ ไม่งั้นผมยิงมันต่อได้เลยแบบไม่ต้องปีนอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนนั่งกู้ได้ตรงเนี้ย โอ้โหนี่ถ้าผมมองมันไม่ทันนี่โดนกู้เนียนไปแล้วน่ะ เหลี่ยมเตอะเลยอ่ะ เหี้ยเหลี่ยมจัด โดนนี่เพื่อนกูโดนระเบิดไม่โดนว่ะ บ้าบอทุกคน พูดเป็นเล่น เอ้า ผมรอนี่แล้วกัน เอาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ยิงอ่ะเพื่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยเอา เฮ้ยปล่อยหลุดมาได้ไงอ่ะโอ้โหทีมผมชอบปล่อยหลุดอ่ะ ทำไมเป็นงี้วะ เฮ้ย เลี้ยงต่ำๆเขาชอบปล่อยหลุดกันเหรอวะ <laughs> ผมก็แบบจะจะเดินมาแบบเฝ้าซะหน่อยนะทุกคนตกใจเลยตะกี้ เออเพื่อนเพื่อนมันดูอยู่นะทุกคนแต่มันแบบปล่อยหลุดได้ไงอะอะไรคือการปล่อยหลุดอะ ฮัลโหล โอ้โหแย่ว่ะเจออย่างเงี้ยผมแย่นะเนี่ย สัตว์ ยังล่าไปแต่ละแต่ละตัวเนี่ย อุ้ยเป็นเล่นนะทุกคน ลาบแต่ยิงได้เฉยอะ ลาบหมูเห็ดเป็ดไก่อร่อยดีกินกับข้าวเหนียวฮัลโหล เกี่ยวเหี้ยอะไรกันขอโทษครับ เฮ้ย เป็นเล่นนะพูดเป็นเล่นนะทุกคน มันยิงได้เว้ย แต่เดี๋ยวค่อยเรามารีวิวมีดส่วนตัวกันเลยนะแบบ ไปกดหมอนมีดอะไรอย่างงี้กัน มีดเนี้ย คือไม่มีคลิปลงง่ายๆ <laughs> หมดคอนเทนต์ คือมีคอนเทนต์เยอะแหละแต่มันค่อนข้างจะทำยากเพราะว่า ด้วยปัญหามันเยอะเนาะเกมเนี้ย iPhone แบบหลุดเอาหลุดเอา แล้วก็ผมมีแบบจะไปปั่น chat room ด้วยนะทุกคนแต่ว่า มันเปิดไมค์ในเกมตอนอยู่ใน chat room ไม่ได้ทุกคนคือทุกคนจะทุกคนได้ยินเสียงผมแต่ผมไม่ได้ยินเสียงทุกคนอะก็คือปัญหาของ iPhone โดยเฉพาะเลย Android แบบเปิดไมค์ได้ยินกันทุกเครื่องอะมีแค่ iPhone ไม่ได้ยิน โคตรสวยทุกคนไม่งั้นผมมีคลิปลงมีอะไรอย่างงี้แหละ ปั่นแกล้งคนอื่นสนุกเลยอะ มันทำบีกันเหรอวะ เดี๋ยวก็โยกมา A ทุกคนดูทรงอะ แล้วคนกัน A คือไม่มีแล้วนะทุกคน เอาดิ เพื่อนกูสู้ได้ปะ ถ้าสู้ไม่ได้ผมจะไปเสริมให้แป๊บนึง ต้องเสริมแล้วล่ะทุกคน บอมตกแล้ว อืม นิ่มๆ นิ่มๆ ไอ้สัตว์เก็บนิ่มๆไป เฮ้ย ทุกคน มาอีกตาหนึ่งทุกคน มันไม่เล้าใจเลยทุกคนใช่ไหม <laughs> มันแบบไม่ค่อยเล้าใจอ่ะ โอ้โห เฮ้ย แต่ปืนผมว่าปืนมันดีนะ แต่มันเบา เบาไปนิดนึง คือสังเกตอะยิงคนบางทีเข้านัดละยี่สิบสามก็มีอะ ทางทั้งที่เป็น เอ เค ซะเปล่านะ ชื่อก็ขึ้นมาอยู่ว่า เอ เค คือมันต้องดีดิทุกคน มันต้องยิงแรงดิ แต่ทำไมมันแค่นี้ก็ไม่รู้อะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ มา เรามาซุยกันดีกว่าทุกคน ซุยกันต่อ กดเดี่ยวไป โอเค เจอห้องแล้วครับผม มา เดี๋ยวเรามาขอภูเขาหิมะบ้าง ใครมันเลือกซองเซรีวะ ไอ้เหี้ยแม่งแหลมจังวะ มันเล่นถนัดเหรอด่านเนี้ย ผมเล่นไม่โคตร โคตรแบบไม่ถนัดเลยนะ โคตรแหลมเลยฮะนั่นน่ะ เออภูเขาหิมะ ดีหน่อยทุกคน มา ด่านแบบ อย่างเงี้ยผมชอบนะเว้ยทุกคนแบบลานกว้างๆที่แบบมันเป็นลานกว้างนิดแบบน้อยๆอ่ะที่เหลือแบบเป็นทางแคบๆอ่ะเอออย่างเงี้ย ดีนะเว้ยทุกคน เออทำไมแบบซองเซรีมันแบบโอ้โหลานกว้างเพียบเลยทุกคนคือแบบไม่มีที่ให้แอบถ้ายืน ถ้าแบบเดินไปตรงนู้นตรงนี้โอ้โหเขาเห็นกันหมดอะอะไรอย่างเงี้ยอะถ้าจะเดินอ้อมทีโอ้โหแบบมันใหญ่เลยทุกคน เดินอ้อมทีแม่งอ้อมไม่ทันหรอกทุกคน อันนี้คือแบบเราจะอ้อมก็อ้อมได้นะเออทันอยู่แล้วแมปมันเล็กไม่ใหญ่ ฝั่งนู้นยังไม่เกิดเลยอะอ้าวกลางทำไมปล่อยหลุดอย่างนี้อะครับฮัลโหลเหี้ยกลางกูปล่อยหลุดทุกคนเย็ดเข้เย็ดเข้ไอ้เหี้ยนี่ตบยับเลยโอ้โหตุ๋ยหลังที่ตบยับเลยนะเย็ดแม่แม่งตบยับเลยทุกคนดูดิกลางเราเรากลางหลุดตัวเดียวอะคือแบบและทีมเราเกิดช้าไงตบยับเลยอะนี่เอาเหี้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ้ยไอสัตว์ยิงไม่โดนด้วยไอเหี้ยเอ้ยเพื่อนมันจะมาทางนั้นนะเพื่อนเห็นศพกูไหมนะกูตายอยู่นั้นนะโอ้โหเพื่อนไม่ดูแมปโอ้โหคนไทยด้วยเนี่ยมีคนไทยอยู่สองคนคือผมกับคนนี้แหละโอเคคนนี้ไม่น่าจะได้เล่นดูแมปอะน่าจะเล่นแบบกลางๆฝีมือไม่ได้แบบเวอร์วังนะครับถ้าเล่นพอเป็นๆอะไรเงี้ยมันจะแบบมีดูแมปมีอะไรอย่างงี้ด้วยมาเลยเพื่อนเชดเอาว่ะ ไอ คิว สองร้อยทุกคนรู้ว่ามันต้องอ้อมเยเช่ ไอ คิว สองร้อยของทิ้งใครวะเนี่ยถ้ามึงได้ออกคลิปก็ดีใจด้วยนะครับ <laughs> มึงได้อยู่ในคลิปนี้แล้วเนี่ย ไอ คิว สองร้อยอ่ะ อืม เหมือนเก่งไงเวน มาผิดทางกลับไปเกิดใหม่ได้นะหนู หนูไม่ต้องมาทางนี้นะทางเอลอะ เดี๋ยวกูคลองเอง ใช่เปล่า เอ้ยฐานไม่มีแล้วเพื่อนเข้า A ยาวเข้า B หมดเลยนะ และฐานไม่มีคืออะไรคืออีกตัวอยู่ไหนวะว้าบเหรอ เฮ้ยเข้ากลางใช่ปะน่าจะเข้ากลางทุกคนเพราะว่ากลางไม่มีคนดูตะกี้ ใช่เพื่อนเข้า B สองนั่นไง แล้วเมื่อกี้เข้าเนี่ย ที่มันตุ๋ยมากลางทุกคนไอ้ห่า เหลี่ยมจัด อืมแต่ห้าต่อสี่ยังไงก็ต้องชนะอยู่แล้วฝั่งนู้นมีสี่คน แพ้ก็ไป ลาบวชได้เลยทุกคน อืมทีหลังไม่ต้องมา <laughs> รวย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  เฮ้ยทุกคน เฮ้ย ไปบีเหรอแล้วเมื่อกี้เพื่อนเราเดินมาจากไหนอะเพื่อนเราเดินบีไม่ใช่เหรอตะกี้เดินบีเข้าฐานมันอะ ใช่ไหม แล้วมันเดินเดินสวนกันได้ไงวะ กูนี่อยากจะรู้ไอเวน โอ้โอเอาตายห่าแล้ว หมดแล้วนี่ ก็ยืนเต้นเลยดิกูอย่างงี้กูก็ยืนเต้นเลยดิ ยืนเต้นเลยดิ <laughs> กูก็ยืนเต้นเลยดิครับโอ้โหอะไรอ่ะทุกคนทำไมตอนนี้มัน ดูง่ายง่าย หุ้ยแต่ทีมเราคนไทยนี้ห้าศูนย์เลยนะเนี่ยค่าห้าไตศูนย์เลยนะ โคตรเอา ผู้หญิงแม่งไม่ทันมันเลยอะ เรียบร้อยตายหนึ่งแล้ว <laughs> ด้วยความห้าว เดินแบบไม่กลัวใครเพราะคิดว่า <laughs> ห้าศูนย์เฟี้ยว เจ็ดเคเอ้ยบีอ่ะเพื่อนโดนโดนบีแตกเลยนะ อ่าเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยทุกคน แบบนี้กูก็เรียบร้อยดิทุกคนหนึ่งต่อสาม เก็บได้ไหมอ่ะหนึ่งสามอ่ะ อ้าว มีการเดินสวน มีการเดินสวนเกิดขึ้นอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยหนึ่งสามเนี่ยอะไรครับเนี่ย หนึ่งสามจริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหทุกคน กูกำลังเนียนเลยไอ้เวน <laughs> กูไวด้วยผมมีกูไวนะทุกคนอีกนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังเนียนเลย <laughs> สูตรเนียนกำลังมาทุกคนโอ้โห สัตว์อีกนิดเดียวเองขอโทษเพื่อน เฮ้ยถ้าผมมาแบบกูไวกว่านี้นะ นิดเดียวอ่ะทุกคน เสร็จกูแล้ว ไม่ได้แดกหรอกบอกให้ แอบนี่อ่ะเนี่ยแม่งเต้นอยู่เนี่ย ของแม่งสักทีดิ อ้าวอ้าวอ้าวเอาเหลี่ยม เอาเหลี่ยมนะเอาไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยเอาเหลี่ยมเหลี่ยมเฉย เอาเหลี่ยมกูดีเฉย ไอ้สัตว์นี่วางนี่เลยทุกคน step back to me นี่ อ่าเพื่อนดู L ให้คนหนึ่งแจ๋วละ เราดูทั้งยาวดูทั้งไอ้นี่เลย ใต้ L เลย ฮ่าชาชาชาฮ่าชาชาชาเหยียดเก๋ กลัวที่ไหนล่ะ ที่เดินเนี่ยไม่กลัวใครเลยกู มา L ทุกคนโอเคสวย โอ้โหโหดเกินว่ะ เฮ้ยแปดตายหนึ่งเว้ย มึงจะเก่งไปไหนวะ <laughs> ยิงไม่ทันแม่งเลยอะ แบ่งกูบ้างไอเวน เอาคนเดียวเลยมึงอะ โหระเบิดเต็มหน้าเต็มหน้าจริงๆอะทุกคน เต็มแบบเต็มเลย นี่แน่นี่แน่ เอากูยิงไม่โดนเอาเอา แล้วกูโลกเหี้ยอะไรเนี่ยเอา เอาเฮ้ย <laughs> กูโลกเหี้ยอะไรเนี่ยเอา เอาที่โดนแฟดอีกเอาเอาแฟดเพื่อนทุกคนไม่ใช่แฟดไม่ใช่แฟดมันนะแฟดเพื่อนเรา โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยทุกคน กูโดนแฟดเพื่อนอะไรอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหว่ะ ยิงโดนไปนัดหนึ่งด้วยนะคาแฟดอ่ะผมยิงไปประมาณนัดหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย แต่ละอย่างไอ้สัตว์ นี่คือแบบ กูยิงกากขึ้นเยอะเลยไอ้สัตว์ยิงไม่โดนเลย โอเคก็เท่านี้แล้วกันทุกคนเห็นความสามารถปืนแล้วก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับผม สุ่มก็ตามคลิปนั้นเลยโอเครับของ ตามนี้ครับผมก็ใครชอบฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด subscribe นะสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จูบุจูบุ